โอเคนะครับ วันนี้ก็คือ Vlog ครั้งแรกของผมนะครับ มา ต้องแบบมุมอย่างนี้แหละกำลังดีนะครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรดีนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง ลดน้ำหนักนะครับ แล้วก็ หัวที่ค่อนข้างล้านนะครับ เพราะว่ากินผงชูรสเยอะเกินไปทุยไม่ใช่นะครับเพราะโกนเนี่ยเพราะโกนนะครับอ่ะมานะครับ ช่วงนี้คือเป็นช่วงลดน้ำหนักนะครับ เป็นเจ็ดวันที่น่าจะท้าทายผมมากพอสมควรนะ เพราะว่าเหลือเจ็ดเวลาเจ็ดวันที่ผมต้องไปออกงานที่บุรีรัมย์อะไรเงี้ยน่าจะท้าทายผมมากพอสมควรนะครับ และนี่ก็เป็นวันแรกนะครับที่เริ่มก็เพิ่งไปเล่นฟิตเนสกลับมาเลยนะผมนี่ก็เวลาเท่านี้แหละเนี่ยบ่ายสองสิบสี่นะผมบ่ายสองยี่สิบสี่เออบ่ายสองยี่สิบสี่นะครับก็ตอนนี้ก็เป็นข้าวมื้อที่สองนะครับ ในการที่เราต้องแบบกินโปรตีนเข้าไปนะครับ กินโปรตีนเข้าไปนี่เห็นไหม มันคงไม่ตกนะ ยังโฟกัสหน้ากูอีก อ่ะโฟกัสข้าวซะกล้อง โอเคนะครับมามากินข้าวกันเถอะนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันในวันถัดไปนะผมจะเอากล้องไปอัดในที่ผมเล่นฟิตนงฟิตเนสอะไรอย่างงี้ด้วยนะโอเค ไว้เจอกันครับกับหัวโล้นของผมเนี่ยไปเราไปกินข้าวเลยดีกว่าไปกัน ต้องปิดกล้องแล้วก็เอามืออีกอันนึงปิดใช่ไหมเนี่ยโอเคนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะครับผม NeonStronG Man นะครับผมแล้วก็วันนี้ก็เป็นเข้าสู่วันที่สองนะครับแต่ว่าผมจะเอามาเป็นวันแรกนะครับเพราะว่าในวันแรกนั้นผมไม่ได้ train กับพี่ตี้นะครับหรือว่าเทรนเนอร์ของผมนะแต่ผมขออนุญาตเรียกเขาพี่ตี้นะครับในหลายๆวันต่อๆจากนี้นะผมผมจะเรียกเขาว่าพี่ตี้นะครับโอเคก็ให้เข้าใจสรรพนามไว้ด้วยนะครับเวลาผมจะเรียกอะไรเงี้ยนะก็วันเมื่อวานที่ผมแบบอ่าที่ผม กินกินไก่ไก่ไอไอข้าวไก่ทักอย่างอะไรที่ผมทำนะครับที่ผมทำมากินอะไรเงี้ยนะครับก็วันนั้นคือผมยังไม่ได้เล่นกับพี่ตี้ทีเว้ยอ่าผมเลยอัดนะครับแต่วันนี้ก็ได้ไปเล่นกับพี่ตี้มาแล้วนะครับแล้วก็จะมาบอกท่าต่างๆครับที่ผมได้เล่นกับพี่ตี้ไปนะครับผมนะว่ามีท่าอะไรบ้างครับในวันนี้ผมจะนับวันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะครับผมขอนับวันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะไอ้วันเมื่อวานก็เดี๋ยวจะเป็นวันที่ศูนย์แทนแล้วกันเป็นวันแบบการเตรียมตัวอะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็คือเป็นวันที่เริ่มโปรแกรมนะผมเป็นวันที่เริ่มแบบโปรแกรมลดน้ำหนักอะไรอย่างนี้นะครับภายในเจ็ดวันนะผมมาดูซิว่าเราจะพัฒนาไปไกลได้ขนาดไหนนะผมแต่ว่าตอนนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมในการนี่ครับขออนุญาตเลยนะครับในการที่ขอกินข้าวก่อนนะครับขอกินข้าวก่อนอ่าไม่โฟกัสอีกแล้วผมโฟกัสตานะครับผมโอเคขออนุญาตกินข้าวก่อนนะผมเพื่อให้เราได้มีโปรตีนที่ครบนะครับผมนะมีทั้งเอ่อหมูอกไก่นะครับผมเป็นสเต็กนะครับนะไม่แพงเพราะว่าจ่ายคนละครึ่งครับผม คนลดน้ำหนักควรจะกินนะผมต้องเน้นโปรตีนนะครับแป้งนิดนึงได้นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่เหลือจะเป็นจะเทไปทางโปรตีนแล้วก็ไอธัญพืชนะผมประมาณนั้นนะโอเคเดี๋ยวกลับมาเจอผมกันใหม่ในตอนที่ผมแนะนำท่าเนาะเพราะตอนนี้พวกไฟล์คลิปต่างๆมันอยู่ในคอมแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะพูดไปกับกล้องใช่ไหมบางทีถ้าผมหันไปดูแสดงว่าผมจะไปดูท่านะว่าไอ้ท่าเนี่ยมันเรียกว่าไงนะครับแต่ผมจะไม่ใช้ศัพท์ทางการมากหรอกจะบอกว่าท่านี้เล่นแล้วได้อะไรประมาณนั้นมากกว่าโอเค เดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนไว้เจอกันนะผมไปกินข้าวกันโอเคนะครับกินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ดูผลงานนะครับ อ่ะดูผลงานนะครับเกลี้ยงนะผม สเต็กนี้ไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับสุดยอดเลย กดไลค์ให้ตัวเองเรามาเริ่มกับท่าแรกเปิดดูโพยแป๊บหนึ่งจำไม่ได้นะแต่ท่าแรกที่ผมไปเล่นอย่างเงี้ยคือผมจะเป็นคนที่ชอบยืดก่อนเป็นอันดับแรกผมจะจะยืดแบบยืดไหล่ยืดหลังยืดไหล่ยืดอกอะไรเงี้ยจะเป็นคนยืดก่อนนะ stretching ก่อนอันดับแรกนะผมเพราะว่ามันสำคัญนะมันสำคัญในการยืดนะผมมันต้องประมาณนี้นะผมแล้วก็มาแล้วก็ท่าแรกนะครับท่าแรกจะเป็น cable fly นะผมถ้าใครยังไม่รู้จัก cable fly เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้น insert ให้ดูนะครับเดี๋ยวจะขึ้น insert ให้ดูนะผมนะ cable fly ก็จะเล่นได้แบบช่วงพวก หน้าอกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าองศาหรือมุมผิดอะไรเงี้ยก็จากหน้าอกจะกลายเป็นหัวไหล่ได้มันจะเจ็บไปนานนะครับผมนะเดี๋ยว insert เร็วๆแล้วกันเพราะว่าผมเล่นกันอยู่ประมาณสามคนนะนะครับมีมีน้องคนนึงมีพิตตี้แล้วก็มีผมสามคนที่เล่นด้วยกันนะครับค่อยๆแบบค่อยๆพยุงกันนะในเจ็ดวันนี้นะผมเป็นเจ็ดวันมหาโหดนะครับประมาณนั้นไปท่าต่อไปนะท่าต่อไป ท่าต่อไปนี่จะเป็นไอ้ bench press นะครับ bench press แต่เป็น incline bench press นะครับก็คือแบบ incline นี่ก็เหมือนแบบว่ามันจะเป็นหน้าอกช่วงบนนะครับเป็นหน้าอกช่วงบนก็คือต้องปรับเบาะนอนอ่ะสี่สิบห้าองศาขึ้นมานะครับปรับเบาะนอนแล้วก็เล่นอย่างเงี้ย อืดอืดอย่างเงี้ยอ่านะครับก็ท่าที่พิตตี้เซตให้ผมนั้นนะครับมันมันจะไม่ใช้ไหล่ช่วยเลยนะครับผมมันจะไม่มีการใช้ไหล่ช่วยนะเพราะเล่นด้วย machine นะผมมันมันจะง่ายต่อการควบคุมน้ำหนักนะครับเพราะตอนนี้เราต้องเราต้องเล่นน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ต้องเอ่อ control เป็นนะแล้วก็โฟกัสเป็นนะผมนะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ท่าต่อไปนะเป็นท่าที่ผมค่อนข้างที่จะเล่นทุกวันนะเป็นท่าไอ้ลูกกลิ้งอ่ะเป็นล้อกลิ้งครับเป็นล้อกลิ้งอ่ะฮะมันจะมันจะช่วยยืดแบบตั้งแต่ลำตัวอะไรอย่างนี้เลยตั้งแต่ลำตัวยันมาถึงแขนอะไรพวกนี้เลยนะเพราะว่ามันฝึกแรงกำด้วยแล้วก็ฝึกการทรงตัวฝึกการใช้แรงเอ่อมือสองข้างให้เท่ากันอะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็เป็นท่าที่ค่อนข้างดีในระดับนึงเลยนะครับผม
คุณรู้สึกพร้อมที่จะเล่นไหมครับผม รู้สึกว่าน่าจะไม่รอด
ท่าต่อไปนะครับท่าต่อไปก็จะเป็นเอ่อ twerk ที่แบบ จับลูกเหล็กอะแล้วก็แบบเหวี่ยงแล้วก็อย่างเงี้ยมันเหมือน squat นะครับแต่ว่าเราเราจะกดตัวต่ำอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูแล้วกันถ้าใครยังไม่รู้นะอ่ะมันจะกดตัวต่ำหน่อยประมาณนี้นะครับผมอ่ะเป็นท่าที่ค่อนข้าง burn ดีนะผมผมเล่นทุกวันเลยจริงๆนะผมยืดท่านี้เกือบทุกวันนะพี่ตีจะให้เล่นทุกวันเหมือนกับท่า locking อ่ะมันจะเป็นแบบอ่าเขาเรียกอะไรการแบบบีบอัดเลือดอะไรเงี้ยนะมันจะช่วยทำให้เลือดมันมันวิ่งดีกว่าเดิมนะประมาณนั้นนะผมนะโอเคท่าต่อไปนะครับท่าต่อไปก็เริ่มโหดแล้วนะครับเริ่มแบบมีถอดเสื้อเล่นแล้วนะผมเป็นท่าแบบเป็นท่าเล่นหลังนะเป็นท่าเล่นหลังอ๋อยังไม่ถอดเสื้อนี่หว่าใช่ใช่ผมพูดผิดไปนิดนึงครับยังไม่ถอดเสื้อเล่นทีนะเป็นท่าแบบดึงดึงเข้ามานะมันท่าเหมือนเออเหมือนท่า deadlift ครับมันจะตั้งแบบคล้ายๆกันนะแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบเราย่อไว้แล้วดึงเข้ามาอะไรเงี้ยอ่ะนะครับประมาณนั้นนะมันจะได้หลังส่วนกลางค่อนไปล่างครับถ้า control ดีๆก็จะไปโดนแบบกลางๆล่างๆอะไรเงี้ยเป็นด้านข้างนะช่วงด้านข้างนะโอเคนะครับผม ท่าต่อไปก็ จะเป็นเอ่อจะเล่นด้วยเครื่องเลยนะผมจะเล่นด้วยเครื่องนะครับก็ ดึงอย่างนี้นะครับอ่าตัวดึงเนี่ยแล้วก็แอนอกรับอย่างเงี้ยอ่านะครับประมาณนั้นนะผมอ่าแล้วก็นะครับท่าต่อไปนะครับท่าต่อไปก็เปลี่ยนมุมองศาครับจากที่จับอย่างนี้แล้วก็มาจับเป็นอย่างนี้แทนแล้วก็ดึงเข้านะครับ ไอ้ท่าอย่างเงี้ยดึงเข้าปุ๊บใช่ไหม มันจะอยู่ช่วงตรงนี้แต่ท่าที่จับอย่างเงี้ยปุ๊บมันจะเข้าตรงกลางนะมันจะเข้าหลังตรงกลางพอดีเลยเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูนะครับแล้วก็ ท่าต่อไปท่าต่อไปนี้ก็คือจะเป็นเอ่อหลังเอ่อปีกหลังนะเอ้ยไม่ใช่ปีกหลังนี่เขาเรียกว่าอะไรนะไหล่หลังนะไหล่หลังช่วงบริเวณเอ่อตรงตรงนี้ครับเนี่ยนะครับไหล่หลังนะครับมันจะทำให้ไหล่เราเสริมมิติขึ้นมามันจะไหล่เรามันจะดูมีมิตินะครับผมมันจะดูใหญ่ขึ้นมีมิติขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับผมนะ ประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ ท่าต่อไปนี่คือแบบ control กับกล้ามเนื้อเลยนะครับ control กับกล้ามเนื้อก็คือเป็นท่าเอ่อ pull up นะครับผมเป็นท่าดึงข้อถ้าพูดง่ายๆคือดึงข้อแต่เป็นการดึงข้อที่ดึงข้อค้างนะครับดึงดึงไว้ปุ๊บใช่ไหมแล้วล็อกไปอย่างนี้เลยนะครับ นับเอ่อประมาณเอ่อสิบยี่สิบประมาณนี้นับเป็นวินะครับแล้วก็ค้างงั้นก่อนนะนะผมก็ทำได้เอ่อ ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะไม่ค่อยนานเท่าไหร่ประมาณสิบวินะครับผมก็สุดๆแล้วนะครับนะ แล้วก็นะครับจะมีแบบที่ผมไม่ได้ถ่ายนะมันจะมีแบบพวกเล่นเล่นหลังแขนเล่นเล่นหน้าแขนหลังแขนนะผมแล้วก็เล่นหน้าท้องอีกนะที่ไม่ได้ถ่ายมานะครับแต่วันหลังๆอาจจะถ่ายมาให้ดูนะครับนะก็ติดตามนะวันหลังๆนะผมติดตามช่องผมไว้นะเพราะว่าอ่าในเขาเรียกอะไรใน vlog หรือว่าในโปรแกรมในเจ็ดวันมหาโหดเนี่ยมันจะมีแบบเอ่อค่อนข้างที่จะเข้มข้นของการลดน้ำหนักนะครับผมนะอ๋อผมลืมบอกไปสิ่งที่สำคัญในการที่เราจะกินไปก่อนลดนะกินไปก่อนเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีพวกเอ่อที่สำคัญนะตอนเช้าๆตื่นมาต้องกินแป้งกินแป้งก่อนเลยนะครับกินต้องกินแป้งนะครับกินประมาณยี่สิบถึงสี่สิบนะและที่เหลือก็จะเน้นเป็นเนื้อสัตว์แล้วก็เป็นผักพวกธัญพืชอะไรพวกนี้ก็กินนะกินไปนะเพื่อให้แบบมันช่วยในการ boost ร่างกายเรานะผมแล้วก็ก่อนจะเล่นฟิตเนสประมาณสักยี่สิบนาทีหรือสิบนาทีเนี่ยให้ boost กาแฟนะผมเพราะว่ากาแฟดำนะครับไม่มีน้ำตาลมันจะช่วยเร่งระบบเผาผลาญนะมันจะโคตรดีดีเยี่ยมเลยกาแฟดำนะเอ่อถ้าคิดไม่ออกก็ไปอเมซอนครับผมสั่งเอ่อ black coffee นะ black coffee ไม่ใส่น้ำตาลไม่หวานเลยอะไรเงี้ย boost โคตรดีนะผมนะอืมครับผมสำหรับซีรีส์นี้ก็น่าจะมีประมาณสักสาม part ใหญ่ๆนะประมาณสาม part ว่าผมจะแบ่งแบ่งแบ่งเนี่ยประมาณนี้นะผมวันนี้ก็เอาเอ่อ part ศูนย์กับ part หนึ่งไปก่อนแล้วกันเนาะนะก็โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะผมจะเอาคลิปอะไรอย่างนี้มาอีกนะผมก็ที่จริงกะว่าจะลงแบบวันที่เก้าวันเดียวแล้วก็อัดตุ้มไปเลยอะไรเงี้ยแต่ว่า ผมกลัว กลัวคนที่แบบว่าอยากจะแบบคอมเมนต์เป็นคลิปเป็นคลิปไปเป็นวันต่อวันต่อวันไปอย่างเงี้ยเพราะผมอยากจะดูคอมเมนต์อย่างนั้นมากกว่าก็ ขอบคุณครับที่รับดูจนจบครับผมเจอกันพรุ่งนี้ครับมาพรุ่งนี้โหดแน่นอนนะผมบอกเลยนรกแตกแน่ๆไปเจอกัน